ตก
ปาม พี่ป๊อปอยู่บ้านไหม
พี่ป๊อปไม่อยู่ค่ะ
อ่ะ งั้น ขอยืมเงินสัก 10,000 บาทสิพอดีมีเรื่องด่วนต้องใช้ตังค์อ่ะ
10,000แล้วคะ งั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาบนห้องให้ก็ได้ค่ะ เข้าบ้านก่อนไหม โอเค 10,000
อ้าวปาล์ม จะเอาเงินเยอะแยะไปทำอะไรเนี่ย
อ่ะพี่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานเหรอคะ
อ๋อพอดีที่ทำงานไฟดับนะพี่ก็เลยรีบกลับมาก่อน เอาแล้วสรุปจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
ก็พอดีว่าน้องชายพี่พี่ปิงอะค่ะจะมาขอยืมเงิน10,000บอกว่ามีเรื่องด่วนอะไรสักอย่าง
เรื่องด่วนงั้นเหรอ ไปงั้นพี่ไปด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องด่วนอะไร
ค่ะ
โธ่จะเร่งทำไมเนี่ยอยากกินอะไรก็สั่งไปก่อนดิฝากสั่งช็อกมิ้นท์ด้วยแก้วหนึ่งโอเคนะ โอเคเดี๋ยวตามไป
นี่ค่ะ
ครับ
เอามานี่ แกจะเอาเงินนี่ไปทำอะไรอีกฮะ
เพื่อนผมกลับมาจากต่างประเทศทั้งทีอ่ะพี่ป๊อปผมเป็นเจ้าบ้าน หน้าที่ผมก็ต้องไปรับผิดชอบในการเลี้ยงดูพวกเขาหน่อยสิครับ พี่ ผมขอละเร็วๆหน่อยอย่าเสียเวลามากกว่านี้เลยเพื่อนผมรอผมอยู่โอเคนะ
ไม่ แล้วเมื่อ2 วันก่อน ฉันโอนเงินให้แกไปจ่ายค่าบ้านที่ธนาคารแล้วไง แกก็เอาไปเปย์เพื่อนจนหมด จนทำให้แม่โกรธแก เมื่อไหร่แกจะคิดได้สักทีวะปิง
พี่ป๊อป พี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ หัดเข้าใจหน่อยสิใครจะไปเป็นเหมือนพวกพี่สองคนเนี่ยวันๆเราแต่ทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานไม่รู้จักออกไปคบค้าสมาคมเพื่อไปแบบสังสรรค์เพื่อไปหาเพื่อนใหม่กันเลยอ่ะ <laughs> แล้วนี่อะไรจะมาห้ามผมอีกไม่ให้ไปคบหาเจอกับเพื่อนๆนี่เลยเหรอ <laughs>
ฉันไม่ได้ห้ามแกไม่ให้มีเพื่อนนะ แต่เพื่อนที่เอาแต่กินทุกๆครั้งที่แกไปกิน ก็เป็นแกไม่ใช่เหรอที่ต้องจ่ายอ่ะ แบบนี้เหรอเขาเรียกว่าเพื่อน คบเพื่อนแบบเนี้ย จะไม่มีประโยชน์อะไรฮะ
จะไปมีประโยชน์อะไรกันเหรอพี่ป๊อปผมจะบอกอะไรพี่ให้นะเพื่อนผมแต่ละคนพวกเนี้ยขอแค่ผมเนี่ยยกหูโทรหาเขาเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรพวกเขาก็พร้อมที่จะช่วยผมทันทีทุกคน
งั้นหนูขอถามอะไรหน่อยนะ ก่อนหน้าเนี้ยที่พี่มีปัญหาหนูก็ไม่เห็นว่าจะมีเพื่อนคนไหนมาช่วยเหลือพี่เลยนี่
ใช่ คบเพื่อนแบบเนี้ยชีวิตแก จะได้พังเพราะเพื่อนแน่นอน
คือ ถ้าพวกพี่สองคนน่ะไม่อยากให้ผมยืมเงินก็พูดกันดีๆก็ได้นี่ไม่เห็นต้องมาลุมว่ากันลุมด่ากันแบบนี้เลยนี่
ได้ ในเมื่อแกพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่แกโม้ว่าเพื่อนดีนักดีหนาเนี่ย จะดีจริงที่โม้หรือเปล่า งั้นเอางี้ แกบอกว่าเพื่อนเยอะใช่ไหม ฉันแบบมีไม่กี่คนหรอก แล้วก็ไม่เอาเปรียบแกด้วย งั้นเรามาโทรยืมเงินกับเพื่อนกัน ดูซิว่าใครจะยืมได้ก่อนกัน ถ้าแกยืมได้ก่อนอ่ะ ไอ้เงิน10,000 บาทเนี่ยแกเอาไปได้เลย ไม่ต้องคืนด้วย
จะเอาอย่างนั้นจริงเหรอพี่ป๊อป ผมอะให้เพื่อนของปาล์มรวมไปด้วยเลยก็ได้ เพื่อนของพี่กับเพื่อนของปาล์มรวมกันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนของผมเลย เดี๋ยวจะหาว่าผมอะเอาเปรียบ
ไม่หรอก งั้นฉันโทรเลยนะ ฮัลโหลครับพี่โก้
ครับว่าไงครับป๊อป
พอดีว่าผมมีเรื่องด่วนต้องใช้เงินนะครับด่วนนิดนึงผมรบกวนพี่โก้เอาเงินสดมาให้ที่บ้านได้ไหมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน
อ๋อได้ เดี๋ยวพี่ออกไปกดเงินแล้วเอาไปให้เลยนะ
ครับครับขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เอ้าตาแกแล้วโทรสิ
ก็อยากให้พี่โทรก่อนไงเพื่อนพี่น้อย ต่อให้ก่อนไง ฮัลโหลไป เออ ขอยืมเงินสัก10,000 บาทสิ
ล้อเล่นหรือเปล่า กูจะไปเอาเงินจากไหนมาให้มึงเยอะขนาดนั้นวะ
งั้น2,000ก็ได้
โทษทีว่ะ กูไม่มี
เดี๋ยวดิไฟฮัลโหล ฮัลโหล
ยังไง
ฮัลโหล
ฮัลโหลเชิร์ต ขอยืมเงินหน่อยสิ
บ้าหรือเปล่า ไม่มีให้ยืมหรอกพี่ไปยืมคนอื่นไป
เชิร์ตเดี๋ยวดิเชิร์ต
เป็นไงยืมไม่ได้ดิ
อย่าเพิ่งรีบสิครับพี่ ผมมีเพื่อนอีกตั้งหลายคน ฮัลโหลหนู ฮัลโหลไอ้หนู ไอ้หนูฮัลโหล
เป็นไง ไม่มีใครให้ยืมมาสินี่ฉันจะต้องมารอแกทั้งวันไหมเนี่ยฮะ
พี่อย่าเพิ่งมากดดันผมได้ไหมอะว่าแต่พี่เหอะยืมเงินได้แล้วเหรอ
อ้าว งั้นเดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนนะคะ เอ้าพี่โก้
ครับ
เข้ามาในบ้านก่อนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้วพอดีป๊อปบอกว่ามีเรื่องด่วนต้องใช้เงินพี่ก็เลยแวะเอาเงินมาให้น่ะเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว
อ๋อค่ะ
เอ้าพี่โก้มาแล้วเหรอครับ
อ๋อครับอ่ะเห็นบอกพี่ว่ามีเรื่องด่วนต้องใช้เงินใช่ไหมพี่กดมาให้30,000นะเผื่อไว้ เอาไปใช้ก่อนนะไม่ต้องรีบคืน
ขอบคุณมากครับพี่
แล้วถ้าไม่พอก็บอกพี่ได้นะ
ครับไว้เจอกันนะครับ
โอเคงั้นพี่กลับก่อนนะ
อ่าขอบคุณนะคะ
เห็นไหม แบบนี้สิเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ เพื่อน คือคนที่ต่อให้ไม่ได้เจอกันต่อให้ไม่ได้คุยกัน ขอแค่เอ่ยปากขอ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกเวลา เพื่อน คือคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเรา ในช่วงเวลาที่เราแย่ที่สุด ไม่ใช่เพื่อนที่เอาแต่เกาะแกกิน เพื่อนแบบนั้นน่ะ เขาเรียกว่าปลิง ฉันจะบอกอะไรให้นะ มีเพื่อนเยอะเนี่ย มันไม่เจ๋งเท่ามีเพื่อนรักหรอกเข้าใจไหม
ครับ
เอานี่ หวังว่าจะใช้เงินให้ถูกทางนะ
ขอบคุณครับ